เหี้ย
เฮ้ยโดดไม่ขึ้น นั่งซักผ้าอยู่เลยอะ
เฮ้ย เฮีย
ใช้ได้เว้ย
เฮียถูกจริงเฮ้ยเกินไปเปล่า
ผมเอกครับ
ผมมุกครับ
อ่ามาจากหลายๆกระทู้เขาบอกว่า ollie ยังไงให้สูงกันดี หลายคนเขาก็มีวิธี ollie แตกต่างกันน่ะ
ทฤษฎีแตกต่างกันไป
ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เราก็จะเลยมาลอง ลอง ollie อยู่กับที่
ก็คือจะมาทดลองทฤษฎีต่างๆนานา
อ่าใช
ที่ไปอ่านมาในกระทู้ใน
่
Facebook ใน YouTube ทุกอย่าง
เออดูอะไรอย่างเงี้ยเราจะลองดูว่าเราอ่ะแบบไหนถนัดก็มีแบบไหนบ้างให้คนไปลองไปได้แบบไหนมาบ้าง
เออ วันนี้เราจะทดลองกันหลายๆวิธีเลยแก้ปัญหากันตรงจุดแบบว่าทุกคนอาจจะทำแบบที่เคยทำอยู่แล้วมาลองทำแบบนี้มันจะขึ้นสูงขึ้นหรือเปล่าวิธีหนึ่งก็คือวางเท้านำลึกๆก่อน
เออลองวางเท้ามาลึกๆดู
อ่า อันดับสองลองเท้าหลังป๊อปแรงๆแบบที่สองไปแล้วแบบที่สามลองแบบว่าปาดแรงๆ
อ่าปาดลึกๆแล้วก็กระโดดสูงๆย่อตัวมากๆอะไรก็ว่าไป
มันจะช่วยให้บอร์ดมันเลเวลเป็นขนานแบบที่สี่ อ่ากระโดดสูงๆ ใช่ แบบที่ห้าย่อตัวมากๆเออพูดไปแล้วนี่หว่าแล้วก็แบบสุดท้ายก็
เออ <laughs> ท้ายก็
เตะบอร์ดไปข้างหลังคือถีบไปข้างหลังอะเวลาป๊อปคือยันไปข้างหลังนิดนึง
เอ้ย เออ
เนี่ยอารมณ์เนี้ย อ่า
<laughs>
นั่นแหละมีประมาณหกวิธีแต่ก่อนอื่นมาดูวิธีที่คุณเตะธรรมดาก่อนดีกว่า
อ๋อได้
อ่าแบบปกติว่าปกติแล้วเตะยังไงมาดูว่ามันสูงประมาณไหนดีกว่า
เออได้ได้เราก็จะสวมอุปกรณ์ป้องกันนิดนึง
เออปะ อ่าถุงยาง
ใช่ <laughs> เดี๋ยวจะติดเอด
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะล้ม
ว่า เออเดี๋ยวล้มจะได้ไม่บาดเจ็บเยอะ
คุณใส่แค่มือเหรอไม่ได้แบบว่าเป็นโทนี่ฮอคที่ใส่ทั้งศอกใส่แข้งใส่หมวกไม่ใส่เหรอ
ลืมเอามา
เรามาพูดถึงวิธีการ
เออ
ollie ก่อน
เออเราจะ ollie แบบของเราเราไม่รู้ว่าเรา
อ่า
ollie แบบไหนนะแบบปกติ
ยืนเลยตั้งแต่ยืนปุ๊บเข้าตำแหน่ง
อย่างเงี้ยเออแล้วเราเราย่อจะบิดเท้านิดหนึ่ง
อ่าช้าๆครับแป๊บนึง
โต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 
อ่าย่อแบบย่อแบบเอียงๆหน่อย
เราจะเอียงนิดหนึ่ง
อ่า
เท่ดีแล้วเท้าเราก็จะไม่ได้อยู่อย่างนี้นะ
อ่าไม่ได้ยืนเต็มๆ
เออเราจะใช้ตรงกลางๆตรงกลางๆฝ่าเท้าอย่างเงี้ย
กึ่งกึ่งขย่งขย่ง
เออแล้วเราก็จะ ollie
เดี๋ยวดูแบบว่า full motion แบบคุณเอกตัวเต็มเต็ม เย็ดเค
แล้วเวลาลงอ่ะเราจะไม่ได้มาลงตรงน็อตเวลาลงเราจะไม่ได้ลงตรงน็อตอ่ะเท้าตามเราเนี่ยเราจะลงประมาณอย่างเงี้ย
อ่ะ ประมาณ tail
เออเพราะเวลาเราลงมันจะได้ control เวลาเราเอียงได้
แต่ไม่ได้ลงที่เดิม
ไม่ได้ลงที่เดิมไม่ได้ลงที่เดิม
อ่าไม่ได้ลงที่เดียวที่ป๊อป
อันนี้คือของเราเอง
อ่าขออีกทีได้ป่ะ
ไม่ได้ขออีกทีขออีกที
เฮ้ยสวยแล้วอีกที
ขออีกทีมันมีสวยกว่า
เออประมาณนี้
เออคลิปเอ่อทฤษฎีเชิงปฏิบัติเชิงวิชาการเชิงสัญลักษณ์เชิงทุกอย่างทุกอย่างเป็นเชิงหมดไม่เอาจริง
<laughs> มาดราม่าไม่ได้นะเออ
เอ อ
พูดไปแล้วว่าเชิงเออ
เชิงเออ
เอามาเราจะมาเข้าทฤษฎีที่ว่าเท้าปาดวางไว้ลึกๆอ้าว
เท้าวางลึกๆจะเป็นยังไงกูเดาว่าชัน
มัน <laughs>
ก็คือเขาให้วางเท้าไว้ให้ลึกที่สุดเท่าที่คิดว่ามันทรงตัวได้อะนะ
อ่าคือข้างนี้นะ
เออแล้วเราก็ ollie เลย
ไอ้ที่มันจะมีแรงยกเหรอวะ
มันก็ต้องปาดให้แรงเหมือนกัน
อ่ะลองดูนะเอาเลยป่ะโอเคมาอ่ะดูแบบตัวเต็มๆก่อนยากยาก
เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันก็สูงขึ้นนะเรารู้สึก
แต่ผมว่านะ control ตัวเองยากเหลือเกิน set balance อะ
ใช่ มัน set balance ยาก
สูงขึ้นไหมในความคิด
เท่ากับปกติของเรา
ถามก่อนเมื่อกี้แรงโดดเท่ากันปะ
เฮ้ยเออถ้าว่าแรงโดดเนี่ยเรารู้สึกว่าใช้น้อยลง
เออ เฮ้ยใช้น้อยลงเหรอ
เราใช้น้อยลง
ขออีกที
อ่า ผู้ดูต้องดูเอาลึกๆนะ
อ่าเอาแบบอันนี้เห็นขาอย่างเดียวนะลึกๆ เฮ้ย ก็สูง
แต่มันเราว่ามันชัน
แต่ลงยาก
เออแต่ลงยากลงยากลงรู้สึกไม่ balance
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่ถ้าใครฝึกดีๆเขาก็ลงของเขาได้นะ
ลองดูอีกทีไหม
เอาโอ้ยเหี้ยโหดร้ายกับชีวิตกูจัง
<laughs> ไอ้ขออีกทีนึงขออีกทีนึง
เฮ้ยระวังไว้กลางแผ่นเลย
เนี่ยคือลึกเหี้ยๆนะ
ลึกกว่านี้ก็ยืนตรงแล้วพ่อ
เอามามามาอีกทีครับ โอ้โหโอเคมันประมาณนี้แหละ
ประมาณเอ้ยแต่เรารู้สึกแล้วโน้ตแม่งแทงหน้าแข้ง
อ๋อเหรอ
เออมันชันไหมฮะ
แต่ผมว่านะพอเราทรงตัวยากอะหัวไหล่แม่งจะเบี้ยวเว้ย
เออเออเออหัวไหล่เบี้ยว
ผมเห็นเลยอะเอวคุณหัวไหล่คุณแม่งเบี้ยวเว้ยแต่ใครอยากเอาไปลองเอาวิธีนี้ไปลอง
แล้วก็มีอีกวิธียังไงนะ
ปาดแรงๆ
ปาดแรงๆเออธรรมดาเราปาดแรงมาไม่รู้นะนี่ลองปาดแรงๆวางปกติแต่ปาดแรงอ่าแต่ปาดให้แรงขึ้นเน้นเท้าเท้านำ
เออ แล้ววางเท้าวางยังไง วางแบบที่คุณวางเลยนะโอเค เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออกูก็อยากจะรู้เหมือนกันเลย
เมื่อกี้ไม่ใช่ปาดเมื่อกี้เตะทิ้ง
เตะบอร์ดทิ้งนะครับ ถ้าใครรู้ว่าลงไม่ได้กูทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยขออีกทีหนึ่ง
ยืนปกติปาดแรงๆป๊อปปกติปาดแรงๆ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
กระทู้ไหนวะ
ใช้ได้ไหมเอาสรุปเอาดีๆวิธีที่สองผ่านไป
ภาพมันฟ้อง อย่างรวดเร็ว
อันนี้คือปาดแบบปาดแรงๆแรงจริงๆ
แรงๆเลยเพราะว่าเราก็คิดว่าป๊อปปุ๊บแล้วเราก็ปาดขึ้นใช่ไหม
เออ
พอเราปาดแรงๆอ่ะแผ่นมันก็จะได้ปึ๊บมันไม่ปึ๊บอย่างนี้เนี่ยมันฮึบแผ่นแม่งเหินว่ะ
และวิธีต่อไปอะไรนะ
วิธีต่อไป
ป๊อปแรงๆยืนปกติป๊อปแรงๆป๊อปตรงไหนนะ
ป๊อปแรงๆยืนปกติ ตรงเชล
อ่าเอาเอาตรงนี้แบบลั่นๆเลยนะ
เออจะป๊อปแรงๆ
อ่าแบบลั่นๆนะ
คือเวลาเหยียบไม่เหยียบ
เออ
ให้มันแบบอึ๊บ
เหมือนแบบถ้าหมันหน้าใครก็เหยียบแม่งลงไปเลย
เออเอาหน้าพี่ตู่มาใส่อย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เราว่าป๊อปแรงๆความรู้สึกเราว่ายากเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าต้องออกแรงเท้าตามเยอะ
อ๋อ
มันต้องฮึดกว่าปกติ
ปกติการ ollie อ่ะเราจะทิ้งน้ำหนักไปที่ขานำอ่าแต่คือถ้าป๊อปแรงๆมันต้อง weight มาลองดูเอามาดู
เออเออ
motion อีกทีนึงเต็มๆ
ป๊อปป๊อปแรงๆ เรารู้สึกว่าแม่งออกแรงโดยใช่เหตุ
โดยใช้เหตุคือยังไง
เหมือนว่าเราออกแรงข้างนี้มากแล้วมันก็สูงเท่าที่เราเคยได้ปกติ
แล้วมันดีไหมอ่ะ
เดี๋ยวรออีกทีดิ
โอเค
เรารู้สึกว่าไม่ดี
ผมว่าเอาความคิดผมนะอะไรที่มันมากไปอ่ะมันเสีย balance เหมือนกัน
แม่งชันชิบหายเลยเออ
ใช่ไหม สมมุติเราไปโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งขาด balance ในตัวทั้งหมดอ่ะมันเสีย balance เหมือนกันนะ
เสียเสียรู้สึก
โดดเบี้ยวใช่ไหม
แล้วรู้สึกว่าเบี้ยวรู้สึกว่าเบี้ยวแล้วก็แผ่นชันเราเอาขาขานำเพื่อจะเอากลับลงอ่ะเราเรารู้สึกว่าเราต้องพยายามเกี่ยวมัน
อืม
ลงเพราะมันชันเนี่ยเราไม่ได้เซตว่าแผ่นจะต้องลงตรงไหนแล้วเราเซตแค่ว่าต้องกดมันลงอ่ะไหลเลยก็ไม่ได้คุม
แต่สูงไหม
เรารู้สึกว่ามันชันอ่ะเราไม่รู้ว่าสูง
ผมเห็นมันก็มันเท่าแต่ที่คุณโดดครั้งแรกเลยนะเอาจริงป่ะตั้งแต่สามวิธีที่ผ่านมาไออันที่ธรรมดาที่แบบเราไม่ได้ไปโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งอ่ะมันดีคือพยายามให้ตัวเรา
เออ สบายสบาย
ฟรีไว้ฟรีสไตล์ไว้มาวิธีต่อไปย่อเยอะๆ
เราอีก
อ่าไหนดูดิย่อเหมือนขี้เลยเปล่าเนี่ยย่อเยอะๆ
ไอ้เหี้ยก้มก็จะล้มแล้ว ย่อเยอะๆ
เฮ้ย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 อะไรวะสำนักไหนวะ
เออเมื่อกี้พยายามป๊อปอยู่นะเว้ย ไอ้เดี๋ยวนะ
เฮีย
เฮ้ยโดดไม่ขึ้น นั่งซักผ้าอยู่เลยอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เปล่าวะ
เอออันนี้กระทู้ไหนวะ
เฮ้ยผมขออีกทีขออีกทีเอาแบบว่านี่เลยนะคุณแบบไม่ต้องชาร์จนานย่อเยอะๆแล้วโดดขึ้นเลย
ไม่ได้ชาร์จตรงตัว
อันเนี้ยไม่น่าผิดที่วิธีละ
สังขารกูเนี่ย
ขออีกทีขออีกทีไม่ได้ไม่เอาละอ่ะ
ไม่ใช่ละว่าแม่งไม่ใช่ละ
ผิดผิดทุกอย่างเลยเฮีย balance ที่ว่ากันมาทฤษฎีต่อไปโดดสูงๆเอาแบบติดหน้าอกเลยวะเนี่ย
ถ้าทำได้
โอเค
โดยปกติแต่ให้สูงขึ้น
เฮ้ยเฮียว่าสูง
ใช้ได้เว้ย
เฮียสูงจริงเฮ้ยเกินไปเปล่าสูงกว่าคลิปพาริโออีก
อ่า แล้วเมื่อวานกูบินไปดาวคิตตันมา
เฮียเกินขิงอีกแล้วแม่งพอทำได้แม่งแอคเลยฮะ
ขออีกทีนี้ป๊อปแรงเลยนะ
กระโดดสูงเออเอาเมื่อกี้เอาเมื่อกี้ขออีกที
กระโดดสูง
เฮีย วิธีนี้เป็นไง
เอ้ยกูว่า work ว่ะ
work กว่าที่ผ่านมาเยอะ
เออเออวิธีเกร็งก็คือเกร็งที่ข้อเท้าแล้วก็เกร็งเอวนิดนึง
ไม่ให้มันเบี้ยวใช่ไหม
เออไม่ให้เบี้ยวเพราะว่าเราต้องเกร็งข้อเท้าเออวิธีโดดสูงก็คือต้องป๊อปให้แรงด้วย
อ่า ใช่ใช่ ปอบให้แรงด้วย
แต่ไม่ใช่ป๊อปแรงแบบเมื่อกี้ที่คิดว่าจะป๊อปแค่แรงกระโดดปกติอันนี้คือเราจะป๊อปให้แรงเลยอ่ะ
อ่า นึกถึงจังหวะแล้วก็กระโดดกล้ากระโดดต้องกล้ากระโดด
ใช่ กระโดดเอา หัวเข่ามาอย่างนี้เลยแบบเหมือนจะให้มาที่หน้าอก
อ่า
เดินเล่นในสวน
รู้แล้วไอ้กระโดดเนี่ยเขาเรียกว่าไม่เชิงกระโดดเรียกว่าต้องกล้ายกขาเฮ้ยวิธีนี้ดี
อันนี้ก็ผ่านผ่าน
เอาไปลองกันได้เอามาวิธีสุดท้ายเตะไปข้างหลังนิดนึง
วิธีเล่นก็คือตอนจะกระโดดเนี่ยตอนกำลังจะกำลังป๊อปเนี่ยเราใช้วิธีดันมันออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยสังเกตว่า
อ่า
กระดานเราจะเลื่อน
อ๋อจะเลื่อนไปข้างด้านหลังนิดนึงอ่าลองดูลองดูนะ
นิดนึง นี่เราก็จะ
ดันไปข้างหลัง
ดันไปข้างหลังงี้ ยากหน่อยไหม
เฮ้ย
เออ
ผมชอบอย่างหนึ่งมันไม่สูงนะแต่ขามันปาดไปหมดเลย
แผ่นติดพื้นเลยไม่แผ่นติดเท้าเลย
เออติดเท้าเลยวิธีนี้ดี
เออ อีกทีดิเออ
อ่าลองดู motion ไกลๆหน่อย เฮ้ย สวย
เออแผ่นเอ้ยวิธีนี้แผ่นติดเท้าเลย
แผ่นติดเท้า
เออเออก็คือตอนที่เรากำลังจะป๊อปเราดันไปนิดนึงอันนี้ตอนฝึกใหม่ๆต้องระวังเหมือนกันนะนิดนึง
อ๋อ เฮ้ยแต่เมื่อกี้โอเคแต่ไม่สูงมากช่วยเรื่องบอร์ดติดเท้า
เออสวยด้วยรู้สึกเราเราเรายังรู้สึกเลยว่าท่ามันสวยเรารู้สึกตลอดเวลาทุกครั้งที่ลงแล้วมันสวยก็คือ
สวย
เสียงของล้อกระทบพื้นอ่ะพร้อมกันทั้งสี่ล้อ
ปัก
เออมันจะแป๊กเดียวมันจะได้ยินแป๊กเดียว
ทีเดียว เออ อื
skateboard เราจะรู้สึกสองแป๊กคือแป๊กตอนป๊อปแป๊กตอนลงพร้อมกันถ้าลงไม่ค่อย
ม
balance จะลงแป๊ก
อันนี้คือหกวิธีแล้วแต่อยากถามอีกวิธีหนึ่งคือไม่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 ได้ให้ทำแล้วคือแบบว่าทำทุกวิธีแล้วอะแต่มันก็ไม่สูงขึ้นสักที
อืมกินนมไม่เยอะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่กระดูก
กระโดด
เอายังไงอะมันมันไม่สูงขึ้นสักทีอะ
ก็ต้องขยันเล็กสั้นขยันซ้อมซ้อมบ่อยเอาจริงถึงจะบอกว่าเราเล่นถ่ายคลิปกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเนี่ยแต่จริงเราซ้อมบ่อยเราเราเล่นบ่อยแล้วค่อนเราใช้วิธีจับผิดตัวเอง
อืม
ก็ไปดูเอาตอบกระทู้หนึ่งเราบอกเขาว่าแบบเอากล้องมือถือเนี่ยถ่ายตัวเองไว้เรื่อยๆก็ได้ถ่ายตัวเองไว้เรื่อยๆแล้วก็ดูจับผิดตัวเองเลยเออเพราะที่เราจะไปหาซ้อมกับเพื่อนมันก็มันก็ไม่ทันการ
อ่า
เออซ้อมแม่งคนเดียวเนี่ย
คนเดียวเลย
เพราะเราก็ซ้อมกันคนเดียวกันนะนายก็ซ้อมของนายก็อยากโดดให้สูงหรือสวยก็คืออยากสวยก็ดูที่เอวกับไหล่
อ่า อ่า
เป็นหลักอ่าสะโพกกับไหล่เป็นหลักแล้วก็กระโดดสูงก็อยู่ที่ข้อเท้า
ข้อเท้ากับยกขา
เออเออเพราะจริงแรงสปริงข้อเท้าเราใช้แค่นี้เอง
อืม
เออข้อเท้าเป็นหลักเวลา ollie อ่ะไม่ได้ใช้ตรงส่วนน่องเท่าไหร่เราจะใช้ข้อเท้ากับง่ามขามาใช่ไหมเวลาปาดต้องทำให้ตรงนี้แข็งแรงด้วยถึงจะช่วยได้
ดีเอาง่ายมีวินัยแล้วก็ซ้อมบ่อยๆเออ
อืมอืมซ้อมไม่บ่อยแต่ไม่อยากหักโหมเพราะว่าเยอะไปเดี๋ยวบาดเจ็บก็ต้องหยุดซ้อมไง
พยายามใจเย็นเขาเรียกว่าใจเย็นแล้วก็จับจุดเอาว่าเราพลาดตรงไหนวิเคราะห์ตัวเองเอาจากวิดีโอก็ได้ที่บอกว่าให้ไปถ่ายวิดีโอ
ใช่ใช่ถ่ายตัวเองแล้วก็ดูซ้ำไปซ้ำมาแล้วเช้ามาก็ทำใหม่
ใช่ เออ
อ่ะตรงไหนดีของเราเราก็ดูอันนั้นมือเราวางยังไงไหล่เราเป็นยังไงก็น่าจะช่วยให้ ollie ได้ดีขึ้นเพราะเราก็ฝึกมาอย่างนี้เราใช้วิธีฝึกอย่างนี้
แต่วันนี้ก็โอเคนะสำหรับทุกวิธีที่มาลองกระโดดกัน
เออ
แต่ที่ชอบที่สุดคือ
ตอนเที่ยง
ฮะอะไรวะ
แค้นๆตอนเที่ยง
<laughs>
ให้กูมาอัดตอนเที่ยงเหี้ยเลย
วิธีที่ดีที่สุดคือ
โดดสูง
กระโดดสูงสูง
ใช่ แต่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันเอาเราว่ากระโดดสูงซ้อมไว้เพื่อข้ามสิ่งของ
ย่อขาเยอะๆที่มันสูงสูง
ใช่ เพราะว่ามันไม่จำเป็นอะถ้าเอาแค่ ollie นะ ปกติมันก็ได้อยู่แล้ว เพียงแต่ถ้าเราจะต้อง
อืม
ollie ข้ามของที่มันใหญ่ๆ เรายังข้ามไม่ได้หรอก แต่เรารู้สึกว่าก็ตามแรงอะเพราะออกแรงต้องเยอะตาม
อ๋อ
ไม่ว่าจะกระโดดป๊อปและปาด มันต้องเยอะไปหมดเลย ถ้าเกิดเราจะต้องซ้อมอย่างนี้เราว่าไม่จำเป็น
แสดงว่าอย่าไปกังวลว่าต้องกระโดดสูงมากใช่ไหม
กระโดดสวยไว้ก่อน
กระโดดสวยไว้ก่อนถูกต้องไว้ก่อน
เอาถูกต้องไว้ก่อน
เอออันนี้ดี
แล้วก็วิธีสังเกตง่ายตอนลงที่เราบอกเรื่องเสียงมา
อืม
เราฟังเรารู้สึกว่าเวลาลงมันก็ต้องลงมาพอดีอ่ะขนานกับพื้นโลก
เออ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 นึกออกนึกออกนึกออก
แค่นั้นเลย ก็จะทำให้รู้สึกว่าเนี่ยการลงที่ถูกต้อง
เออ
ถ้าเราเล่นคนเดียวซ้อมคนเดียวก็ช่วยได้เฮ้ยถ้าลงนั้นก็แก๊กอยู่อ่าต้องมีอะไรผิดพลาดด้วย
อืม เออมันแปลกๆนะ
ปรับ balance กันใหม่
work นะวิธีที่มาลองทำให้ดูไอ ollie เนี่ยอย่าไปกังวลว่าจะต้องกระโดดสูงมากในความคิดผม
ใช่ ใช่
คือเล่นน่ะมันไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงขนาดนั้น
ถ้าจะเล่นกระโดดสวยก็
พยายามหา balance ตัวเอง
หา balance เออแล้วก็ท่าที่มันมากไปไม่ดีอย่างเตะแรงไปหรือว่าป๊อปแรงไปอย่างเงี้ยไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ อืมทุกอย่างมันต้องพอดีเตะไปข้างหลังมากไปไม่ดีปาดไปข้างหน้ามากไปไม่ดี
เรา <laughs> เออ ใช่
เล่นเยอะไปมากๆก็ไม่ดี
ใช่เอาที่ถนัดอันนี้ดีสุดแล้ว
ใช่ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝาก
กด
ไลค์แชร์ subscribe กระดิ่ง
กด กด กด
มีอะไรอีกวะ
<laughs> ติดตามพวกเราด้วยนะครับ
เออติดตามพวกเราด้วยนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้กับวิธีการ ollie เชิงอะไรนะ
ปฏิบัติเชิงทฤษฎีเชิงบูรณาการแล้วก็ในภาคสมทบต่างๆ
<laughs> โอเคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลืมนะครับ ollie ให้ถูกต้องก็คืออย่า ollie ให้ผิด